ก็มาดูกันนะครับผม อาหารที่จิ้งหรีดชอบนะครับ เก็บยาวๆเลยนะครับ ใบมอน นี่ผมเก็บยอดมาเดี๋ยว ผมจะใส่ให้ดูนะครับผม สามารถลดต้นทุนได้นะครับ อันนี้ 3 4นะครับ 4 ยอด เพียหญ้าไม่ค่อยกินนะครับหญ้าแห้งทิ้งเฉยๆเอาให้มันเกาะ โอเคผมจะใส่ไว้ตรงนี้4ยอด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต่อกันเลยนะครับตรงนี้อีก4ยอด ตรงนี้ไม่ค่อยชอบมาเดี๋ยวผม จะทำให้มันมา คิดว่าไม่น่าจะถึง2ชั่วโมงนะครับเดี๋ยว มาดูกันตอนนี้นะครับ ก็ เป็นเวลานะครับผม8 โมง ตรง 8 โมงตรงนะครับปกติผมให้อาหาร ก็ประมาณนี้8 โมงถึง9 โมง โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับสัก10 โมง8 โมง9 โมง 10 โมง2 ชั่วโมงนะครับ ผมว่าไม่เหลือแน่ โอเคมุมเดิมนะครับมุมนี้ สามารถนะครับผมสามารถ ทำอาหารเสริม ให้กับจิ้งหรีดนะครับก็ ถ้าผมวางไว้ข้างบนนะครับ แป๊บเดียวเลยอะ แต่ผมจะวางไว้ตรงนี้ให้มันลงมากินเอง มาดูกัน แผงไข่100 กว่าครับ100 กว่าแผง เยอะมากครับเยอะมากตัว ตอนกลางวันนี้ครับไม่มีที่ นี่เลย เต็มลืมไปหมดเลยดำปื้อเลย เดี๋ยวมาดูกันตอนมันขึ้นเยอะๆนะครับโอเค ตรงนี้มันไม่ค่อยชอบมาผม จะให้มันมากินเองไต่มาเองนะครับก็ คิดว่ามันน่าจะไต่ออกมานะครับ โอเค เห็นไหมครับ เริ่มขึ้นแล้ว ชอบมากเลย ผมว่ามันชอบมาก กินไม่บรรยะบรรยังเนี่ย ถ้ามีเป็น รถก็หมดเป็นรถนะครับ คิดว่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองหามาดูพรุ่งนี้ เอาแบบเต็มเลยครับ กะว่าจะไม่ให้หัวอาหารพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาลองดู โอเค เดี๋ยว 10 โมงเช้ามาดูกันใหม่ ครับผมก็มาดูกันนะครับผมหลังจาก ที่ผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่า แป๊บหนึ่งครับ เปิดก่อน โอเค มุมเดิมนะครับ มุมเดิม หมดเกลี้ยงนะครับ ก็ยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ เดี๋ยวอีก 2 ชั่วโมงมาดูกันอีก ตัวมันเยอะนะครับ หมดแล้ว ถือว่าหมดนะครับ 2 ชั่วโมงกินเรียบ กำลังร้อนครับ ถ้า ช่วง บ่ายโมง เย็นๆหน่อยนี่เยอะครับ สัก 4 โมง 3 โมงครับ 3 โมง 3 โมงเย็น เยอะตัว บ่าย 3 โมง ตัวเขาจะออกมาเยอะมาก ครับก็หลังจากที่ผ่านไปอีก 1 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่เหลือซากแล้วนะครับผมหมดสิ้น อันนี้เป็นฟางนะครับผมฟางที่ผมใส่ ไว้ตอนแรกๆถาดไข่ผมก็จะไม่เอาออกโอเค มาดูอาหารที่มันกินก็แล้วกันหมดแล้วนะครับ หมดสิ้นไม่เหลือเดี๋ยว ช่วงบ่าย 3นะครับผมจะมาให้อาหารมัน อันนี้มาให้ดู ต้น มอนนะครับผมต้นมอนที่ผมให้ ตอน เช้านะครับผม8 โมงเช้าตอนนี้ ประมาณเที่ยงนะครับผมเที่ยง5 โมงเที่ยงเกือบเที่ยงโอเคหมดเลยครับไม่เหลือ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ช่วงบ่าย 3 โมงเดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับ ผมจะให้หัวอาหาร ยังขึ้นมาไม่เยอะนะครับ โอเค หัวอาหารก็ยังเหลือ ผมเปลี่ยนถาดน้ำใหม่ครับก็ตอนแรก ไม่ได้ใส่ถาดน้ำนะครับ เป็นฉีดพ็อกซี่เอานะครับผม ตอนนั้นตัวเขาไม่ตายเลยนะครับไม่มีตัวตายสักตัว พอผมให้ถาดน้ำมันอาจจะมีบ้างเพราะว่าน้ำมันท่วมตัวครับโอเค ผมก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นมันก็มีมั่งแล้วครับมันติด อยู่ตามผ้า เดี๋ยว ช่วงบ่าย3 โมงมาดูกันนะครับ ดูมุมนี้ครับ หายเกลี้ยงเลย อันนี้ผมเอามาใส่ใหม่นะครับผมหลัง มีใบผงชูรสด้วยนะครับ ตรงนี้ หลังประมาณ2 ชั่วโมงใส่ หลัง4 โมงนะครับ โอ้หายหมดเลยตรงนี้ กินเหมือนกันนะครับ ผมเอายอดมอน1ยอดแล้วก็ผงชูรส 4-5 ยอดมาวางไว้เห็นตัวมันเยอะครับก็เลยมาวางไว้ตรงนี้ หมดเลยทีนี้ หมดพร้อมกันครับตัวนี้เลยโอเคเดี๋ยวตอนบ่าย3 โมงมาดูกันใหม่นะครับผมจะให้หัวอาหารว่าตัวเขาข้างในนี้จะเยอะขนาดไหนมาดูกันเลยครับโอเค